ค่ะพี่น้องนุ่น มาถึงแล้วเครื่องสูบ ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะเครื่องสูบ นะสูบสระมาถึงแล้วนะพญานาค นะนี่ ไงเลยครับพี่น้อง
ตัดไม้เศร้าเก่าตรงกับบุญหมักเงา เมื่อตัดใหม่ก็จะมันตรงกัน เดี๋ยวเปิดเมื่อเก่าอยู่เด้อเศร้าเก่ามีลำวงหมักเงาน่ะ
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปนะทุกคน นะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะสูบไปทางไหนอย่าสูบไปทางที่ดินคอยเด้อ
ทางนั้นแหละเหมาะสมแล้ว
ฮะทำไม ดินจะแน่นบ่ เอาเหรอ
จริงๆดินเราจะได้แน่นและไม่ต้องรอฝน
อ๋อไม่ต้องรอฝน
อืมเพราะตรงนี้ก็เป็นดินถมเหมือนกัน
โอ้ เหรอ
อืมแล้วพอเราถมนี่มันจะแน่นใหญ่เลย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะ เอฟ ซี
ถามให้ดูดิ
เอาลองถามดูว่าจะสูบไปทางไหน
ไม่เห็นแล้วเวลาเขาถมดินเขาต้องปล่อยให้เจอน้ำฝนให้มันแน่นก่อน
โอ้โอเค มาแล้วโอ้
จะเราร้อน
สุด สุดตะลึง รถ รถมี ทะเบียนด้วย
โอ้ขอบคุณท่านที่รับชม
สวัสดีค่ะ พ่อ ให้น้ำมันไหลไปทางสิเลย ให้น้ำมันไหลลงไปทางสิเลย อ่ะบอกให้มันไหลลงไปทางนี้บอก
ไปทางนู้นบอกไปทางนานู้น
อ๋อให้ไปข้างหน้านู้นเราไม่ได้เรานึกว่าจะได้ทดสอบซะแล้ว
ไปสู่ฝั่งมุมนู้นให้ไหลออกทาง
ไปสูบทางมุมฟุงเออไปสูบทางฝั่งมุมนู้นนะคะ นู่นนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่เลขสวยเลขสวย
โอ้
เจ็ดแปดหนึ่งหก
เลขทะเบียนดูดิ ดูนะ เอฟ ซี นี่นะเขาเรียกว่าเครื่องสูบพญานาค เครื่องสูบพญานาค สูบแป๊บเดียวนะคะ เขาเรียกว่าไวมากเลย เออเออ
โอ้นะคาดว่าจะใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบนาทีก็แล้วเสร็จนะเดาเอา
ใช่ใช่ใช่แล้ว โอ้แอดมินมาดูปลาบ่ลูก
ยังไง
เออแอดมินมาดูปลาบ่
ไหม เดี๋ยวเราจะได้เห็นปลาเต็มสระแล้วอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
เออ
เฮ้ย
วาย แอดมินบอกไว้
ก็ประมาณนี้ก่อน
อืม
ก็จะดูผลงานการศึกษา
บ้านนะคะ มาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
เดินตาม โอ้ย มันเด้งเอาแต่หุ่นสวัสดีค่ะอยู่กับยาชีนะคะ มาแล้วนะคะ มามามานี่มานี่มานี่ น้ำไม่ออกเขายังไม่ดูดลูก
เขายังเขายังไม่ดูดยังยังไม่ดูดสระเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอติดตามชมนะคะ อของการ เอ่อดู เอ่อสูบสูบสระนะ เอฟ ซี เนาะนะคะเดี๋ยวรอติดตามในช่วงคลิปตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นะ ชาวบ้านก็มาถึงแล้วนะคะ เครื่องสูบพญานาคนะใหญ่มากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มื้อเช้าลุงช่างนะคะ ที่
เดี๋ยวใส่ไปโอ้มันตำน้ำพริกมั้งอันนี้นะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นะ มื้อเช้ามีอะไรบ้างน้ำพริกผักสดนะทุกคน
เห็นอยู่ท่าเมื่อวานนี้ค่อยเอ็ด
อืม
มันใส่เยอะเกินไปมั้งแดงยิ่งคืนเลยบาทนี่
มาลูก
ดูดูแม่ครัวแต่งหน้าดู หยิบดอกมงดอกไม้แต่ปากแดงเลย
รดน้ำต้นไม้ก็
มันนิ่มแล้วไหมแม่ เพิ่นสบายมีไหม
อืมมากนะ ไม่ไม่ได้เชื่อมะนาวนะเพิ่นว่านะ ลุงว่ามันมะนาว เฮ้ย พอมา คนปลาดุก แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อืมก็อยากเผ็ดแบบนี้แหละ
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มเลยเอาน้ำมาเติมน้ำต้มอ่ะ น้ำต้มปลา
น้ำส้มมือ
ต้มปลาไม่จะตัวเองนะ เผ็ดเค็ม ข้าวครับ ปนปลาดุก
คนปลาดุก
ซื้อปลาดุกตลาดมาว่านี่
ว่าแม่นอยู่หนองนี่บ่
โอ้ย
อืม
เบิดแล้ว
พอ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 
แล้ว
มันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยวเนาะ
ป้า เบาๆหน่อยด้วยความเค็มหน่อยด้วย ยายอะไร ป้าไทยบ้านอ่ะ
ไปกินเค็มบ่
แม่มันเค็มเกิน
ก็ใส่เกลือด้วยใส่ปลาร้า
โอ้โห น้ำปลาร้าน่ะต้มตอน ต้มเคี่ยวปลาตอนที่ต้มอ่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาใช่ป่ะ ปลาร้าก็ใส่ ใส่ตัวมัน
อืม
อย่าใส่น้ำ
เขาให้ เขาให้กินบ่ให้ตี
เขาเอ็ดไปเลย
บอกว่าบนดีไปได้นะมันเข้มเนาะ
อืม
เอาแต่มากินซอยแน่สันน่ะ
อืม
น้อยๆเข้มๆเขาว่า
เขากินจะห้าคาบ
ตอนนี้ท่านแสนก็นั่งกินข้าวนะฮะ
เช้าเย็น ร้องละ ร้องไห้แล้วนะให้ร้องแหละ
ท่านแสนกินข้าวแล้วตอนนี้
ผู้ใดเฮ็ด
ไปหาบ้าน
มันก็บ่เข้มมันได้ละกินข้าวบ่ท่านได้เข้าปากอยู่บ่เข้มมันได้ละ
เห็นว่า TikTok เขากินเลยเขาบ่กิน
แม่ถ้วยนี่เค็มไหม
มันบ่เข้มบ่เข้ม
เค็มก็ต้มน้ำร้อนมาใส่ไหม
เต็มแล้ว
ต้มน้ำร้อนมาละลายก็โอเคแล้ว
ต้มดีๆ
บีบมะนาวตัดไปนิดนึง
เติมน้ำดื่มได้
เขาทำอะไรให้กินแล้วกิน
ลุงเขาไม่กินมะนาวแอน
บ่ได้ครับ
ถ้าเอามะนาวใส่เขาว่าบูด
ผมเป็นคนใจง่ายไปนั่น
สวทำอะไรให้กินแล้วกิน
บ่ได้ครับ
เพราะว่าบูดมาใส่มะนาวแล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
เขาจะไปเก็บใบหนาม มะเขือมาให้กินนะปะ
เค็มให้ก่อน
ผมว่าเก็บน้ำไม่กินก็กิน
เป็นยัง
เออ
ลุงว่าเค็ม ก็แล้วว่าเอฟไปเลยกินแล้วกิน
โอ้ยเข้ม อืม
เกลือกระไซปลาร้ากระไซมัน
เข้มกาน้ำเติมใส่หรอวะ
เติมแล้ว
ก็เข้มด้วย
อืม
ไม่ได้หรอวะเออไม่ใช่ไปแห้งไงละมันเข้มกาน้ำเติมใส่
ป้าแตนน่ะนะเข้มบ่เข้มอยู่บ่
เค็มเบา
ไอ้พวกของข่อย
บ้านน้ำนี่
มีมะนาวอยู่
ใครอยู่ต้ม
นะนั่นนี่เว้ย
ถ้าต้มเนี่ยเวลาปรุงตอน ปรุงต้องใส่อะไรอีกจะโอเค
มันจะอร่อย
แต่เดินตอนปรุงใส่น้ำปลาใส่อะไร
ไม่ได้ใส่
แต่ที่นี่เขาไม่กินใช่ไหม
อาจารย์บอก
เข้มนั่น
ไม่บีบมะนาว
ตัวนี้ก็เข้ม
น้องสาว
เดี๋ยวค่อยมารอบหน้าค่อยคนให้กิน
ที่เป็นเหรอ
คนสูตรข่อย
รอบนี้ก็ผลผลได้รอบเที่ยง
คนจะป่นกินเองอะแบบนี้ ต่อไปที่ป่นต่อไปเขาจะไปตำป่นเองอะแบบนี้คุณเจ้ามีหน้าที่ต้มปลาอย่าง
เหล้า
ทุกคนมีนาทีถ่ายเลย
เดียวเด้อ
อืม
อืม
คือไม่ว่าตอนนี้ไม่ใช่น้ำป่น
ปล่อยนึกว่าเจ้าสีแซ่บ
แล้วเอิญประจำเนาะ
อ๋อเค็มเพราะว่าพริกป่น
คนเราจะได้ที่ปัง
รับรองใส่น้ำปลาสองถ้วยกับ
อืมเค็มไปดี <laughs> ไม่บางทีล่ะถึงไม่เค็มใช่ไหมพริกเนี่ยบางทีเขาใส่เกลือใส่อย่างนั้นเขา
บ่มีใครกล้าตี
อืม
ปั่นอ่ะมันจะมี
มันจะเป็นที่เขาปรุงอ่ะ
อ่าแม่
เสือมาเสือ
ถ้าหากว่า
ไปชุดละ
ถ้าหากว่าลุงเค็มลุงก็จิ้มปั๊บกัดแตงปั๊บเรียบร้อยพอดี
ที่ได้นึงมาอูบนะลุงไม่ถึงแล้วโอ้ลืม
เออ
ได้กินผู้เดียวเนาะ
โอ้กาแฟก็ลืมละมั้ง
เค็ม
อืม
มางานเนี่ย
กาแฟเนี่ยลูก
เค็มไหม
อืมก็ถึงอ่ะ
โทรไม่รับ ไม่รับโทรศัพท์
แค่นี้แต่คุยน้ำผู้บ่าวเหรอ
โอ้โหมันมันเข้าไปในคอ
อืม
มันมันจะออกงอกที่ลำไส้แบบ
ไม่สนเธอ
ผู้สาว บ่เอาน้อยมาปนเขา
ให้มันหัดดูแลทำมัน เป็นส่วนของทุกอย่างก็ บอกให้มันจะเฮ็ดได้ที่ ว่ามันเป็นส่วนแต่มันมาเฮ็ด แม่มันก็เป็นนั่นคือ
นี่ก็ไม่ได้กินข้าว
บ่ซ่าน
เออเราเตรียมความพร้อม
บ่ซ่านบ่ได้อยากได้คอนเทนต์ อยากได้คลิป
แกจะอยู่ไหม
ว่าเราไปเปิดติ๊กต็อกก็สบายมันแต่อัน ตาอันเพลงน้อยบอก
เมงลอมแล้ว
ติ๊กต็อกอันตอบสั้นบอก กับอันนั่งกับอันแอะปะปะ
น้อย
น้อย
เป็นน้อยบอก
เมื่อกี้เธอแม่พายเอ็ด
ยิ้มหวานหวานน้ำลูกแต่ละเดือน
แล้วคน มันนั้น
เห็นแอดมินแบบ
เออไปละตาเออแอดมินมา เลยมามา
อ้ายมาเมื่อเช้านี้
ไป แย่
โอ้ยเสียงเจ้าไปตาย่านเลยเนาะ
แย่แย่ขึ้น
อ้ายมา อีเลโก้ขึ้นขึ้นเบาะเปลี่ยนใส่เบาะอยู่ฟ้า
ถ้าคือมาเบิ้ง
กันอยู่ทางนั้น
ฟังความไม่เหนียวเสือบ่เห็น
เสร็จแล้วมันก็ลงเหรอ
เออเหนียวแล้วมันก็ลง
ฟังความไปเลยเพิ่น
วันนี้เอามาปล่อยให้ลงสระเลยป่ะ
ลอยน้ำ
จัดเต็ม
อาบน้ำมัน
จัดเต็มให้สองแสบลงสระ
อาบน้ำแล้ว
ว่าเอาเมื่อวานอยู่นะ
เมื่อวานลงแต่เช้าเลย
โอ้คือคนบางทีเนาะเอามาหาป่า
เออ โอ้โหทันนิกกี้อยู่
คงจะสนุกแน่สิ
ไม่พลาดเลยนะ
งานนี้ งานนี้ไม่พลาด
งานจบปั๊บมาปั๊บ
เค็มอ่ะเติม
ตอนอย่างนี้มันก็ไหล
เติมน้ำแล้วก็ให้บ้านน้ำมาให้เลยนะเติม
กันไม่น้อยจะคุยให้คุยแล้วมันเข้ม
เอาน้ำใส่หน่อยวะ
มาแล้ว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  โอ้
เจอกันแล้ว
มาแล้ว
นั่งกับป้าลุงมาลูกไป
เอาแล้วเนี่ยเอาตัว
ไปไปกินข้าวแล้วไปกินข้าว
เอาตัวหัวปลาเนี่ยไปให้ไอ้พี่น้อย
ของไผ่
เดี๋ยวนั่งไงป้าบอกแล้วเอาหัวปลาให้มันน้อยป่ะ เร็ว
มาแม่แม่มาแม่มากินเลย
ไปเร็วไปหาย่าลูก
นี่เอาเนี่ยต้มปลาต้มจำ
นะคะ กาแฟมาเสิร์ฟแล้วนะพี่น้อง
ทุกเช้าต้อง
กาแฟสด
คอฟฟี่
ทีพีนะครับ
อืม
เมนเมน
ชื่นใจ
มากินข้าวมาแล้ว
อ่ะถ้าได้กาแฟแล้วอารมณ์ดีทั้งวันนะพี่น้องนะ
มาแม่
เอาฮันนี่จังใด
มาแม่แม่มานี่มาแม่
ตัว ใครใจ
มาจำนี่
มานี่มาเร็วเร็วมามาแล้วจ้ำปลาให้ได้ไหมเร็ว
มาแม่
ไป ไปกินกับลุงไป
ไปเร็วมีน้อยเร็ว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 
เอาเก้าอี้มาตั้งตัวหน่อยดิ
เก้าอี้ไปแล้วหาเก้าอี้คนเดียว
แปรก็เฝ้าจังเลยแปรเนี่ยฮะ
เก็บเบอร์
เอาไปเรื่องอีกคนนึงเอา
ไปลูกไป ไปเร็ว
โอ้ย
โอ้
นะอบอุ่นอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ เอฟ ซี
ไปกินข้าวเดี๋ยวคนจะค่ำจงค่ำ กินข้าวก่อน
ยาย
ยัง กินข้าวลูกไปกินข้าว
<laughs>
ล่างหน้ามันยังไหนลูกนะ
อ้ำ
ลูกหน้ามันมองเลยก็ยังไม่ได้ล้าง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟซีท่านมากค่ะสวัสดี